สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม All Star Tower Defense X กันนะครับ <laughs> เคบอกเลยว่ามันมาแปลกหน่อยนะตรงที่เกมมันเปิดมานานแล้ว แต่เคเพิ่งจะมาทำคลิปเปิดกาชา พอดีไม่มีคนมาช่วยแบกเคเลย แล้วก็ช่วงนี้เคไม่มีโอกาสได้มา stream เลยต้องขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับ แต่ว่าเคบอกเลยว่าบุญเก่ายังมีอยู่ที่เคได้ทำการ AFK จนตอนเนี้ยเคมีเพชรอยู่ประมาณ 40,000 ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดตัวหาตัวคุณคิโอล่ากัน ซึ่งเคอาจจะพยายามรีบเปิดก่อนนะครับ เพราะมันเหลือเวลาอีก 16 นาทีไม่รู้ว่าจะเปิดหาทันหรือไม่ ซึ่ง 5 ดาวอ่ะใจที่อยากได้ตัวนี้มากคือเคไปเห็น FC เล่นมาแล้วเว้ยมันแบบเวลามันสังหารศัตรูได้อ่ะ มันจะ stack damage ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเคอยากได้ตัวแบบนี้แหละ เพราะว่าส่วนตัวเลยคือเป็นคนที่เล่นเกมไม่เป็นแล้วต้องการตัวละครโง่ๆที่มาช่วยทำให้ชีวิตเคมันดูเหมือนคนเล่นเป็นมากขึ้น ซึ่งวันนี้ก็จะมาเปิดกาชากัน ซึ่งต้องหา 4 ตัวเลยในการปลดล็อก มันแบบพอเราอีโวแล้วอ่ะ มันต้องปลดล็อกเส้นทางอีก บอกเลยว่า ขอให้โชคดีครับ หวังว่ามันจะพอ40,000นะ งั้นเดี๋ยวเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ มา เดี๋ยวเคเปิดละ <laughs> ขอให้ดวงจงสถิตอยู่กับตัวท่าน ตัวที่ 1 อะไรอ่ะ เอ้ย มีทิกเคมี summon ticket ด้วยเหรอวะ นั่นเดี๋ยวเคใช้ก่อนละกัน summon tick อิชิดะ ขาย โกคูขาย โอ้โห เกลือเลยอ่ะ มาถึง roll แรกอ่ะ ตัวไม่ออก ดีนะมี ticket ตั้ง 30 อัน ทันจิโร่อ่ะ ไม่รู้ได้ใช้ไหมเอ้ย ทันจิโร่ตอนนี้เห็น patch ใหม่เป็นปกทันจิโร่ดิ
ผมไม่ได้ติดตามเลย
เออ ไม่ได้ติดตามเหมือนกัน
เออ ฮะ พระ
ตอนเนี้ยออกหมดทุกตัวยกเว้นคุณคิวล่าว่าล่ะ 40,000กับอีก 30 ตัว ขอได้ 4 ตัว นอนแต่ตลับเลย
ถ้าการันตีก็สองตัว
เออการันตี 2 ตัว เออน่ากลัวอย่างเลยวะ
เพราะว่า20,000กว่าไหม
เฮ้ย นี่ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว อุ้ย damage AS ลบนี่คือดีไหม หรือว่า stat นี้มันเป็น default อยู่แล้ว
ดาเมจ
มันได้ SAS ลบเลยแล้วก็เล้งอ่ะเป็น SAS
ก็ น่าจะ
น่าจะ default ใช่ไหม
ต้อง
ขอสัก 2 ตัวได้ไหมเปิด roll เนี่ย เฮ้ยอุ้ยได้มาตัวแรกแล้วเหลืออีก 3 ตัวสาธุไป
ซีกได้ออตาละซีกอะ
ยังไม่ออกไป รอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้อ๋อแต่ถ้าเปิดเพชรอะเป็นโลที่3รอบที่4เฮ้ยตัวที่2มาแล้ว เอาแล้วซาธุไป การันตียังอยู่ไหมวะ มันไม่มีหลอด
น่าจะรีไหม รีไหม
การันตีหายไปไหนแล้ววะแต่ช่างมาเถอะเหลืออีก2ตัวจะเป็นไทยละ
เป็นตัวเลขอยู่ครับคุณเค
อือฮึ
ตัวเลขอ่ะ ห้าดาวหรือหน่วยที่สูงกว่านะ
ตัวที่3เฮ้ยตัวที่3แล้วตัวที่3แล้วตัวที่3แล้วเป็นยังอยู่ที่40,000เฮ้ยมาเหอะตัวที่4จะเป็นไทยแล้วไปจะได้ปิดคลิปโอ้ยยังมาโคตรเร็วเลย อันนี้โลที่5รอบที่5มันเหมือนแบบตอนเคเปิดใช่ไหมเหมือนประตูมันจะดีเลย์เว้ยตอนเคพยายามกด skip อะ คิดว่าเคหลอนแล้วแหละมันคงไม่มาหรอกคุณคิวล่า
มา
ไอ้เฮียทันจิโร่2ตัว รอบที่7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ออกรอบที่9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไม่ออกไอ้เหี้ยไปต่อสาธุมาเถอะนะเพื่อคนที่คุณรัก พี่ขอตัวเดียว เหลือ40,000จะดีใจมากเลย ไม่ออก ทำไมกัน ตอนนี้เหลือ43,000ละ แต่ว่าที่คีจำได้เวลาเราจะอีโวตัวเนี้ยเราต้องไปลงคนเดียวใช่ไหมมันลงกับเพื่อนไม่ได้
นานแล้วคุณเคผมอ่ะ
<laughs>
ตั้งแต่อัปเดต
ก็ออกมาเหอะ
จะมาแล้วบอก มันเครียดที่แบบว่ากูเอา
ขี้ขาดตัวเดียวคุณวินโดว์ขี้ขอตัวเดียวเฮียมันสี่ตีเหลือ42,000แล้วเฮ้ย
แป๊บนะคุณเค
ออกแล้วครบแล้วฮะ
แป๊บนะแป๊บ
ขี้ครบแล้วคุณวินโดว์เฮียขี้โดนไปแค่4,000
เฮ้ยบ้ากูก็พัง
ได้ ไอ้เฮียโดนโคตรมาเลย โอ้ดีสี่ตัวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดู เหลือ41,000เนี่ยจาก46,000 unit นี่ <laughs> สี่ตัวคือแบบนี้ไหมสี่ตัวคือแบบนี้ไหม คุณวินโดว์แต่ถ้าเกจะปลดล็อกทุกเส้นทางอ่ะ ตัวนี้ได้ buff อะไรมาไม่รู้ด้วยได้ DEX speed -3 อุ้ย โอ้อุ้ย แสดงว่า คุณวินโดว์ระหว่าง damage S S S ลบกับ S S บวกอันไหนดีกว่ากันวะ
เอสบวกอีกมันต้องบวกไปแล้ว
เห็นไลค์คีอยู่ไหม คิดว่าระหว่างตัวนี้กับตัวนี้อันไหนดีกว่ากันอ่ะ
ไอ้ของผมน่าเบื่อจัด
โอ้นี่เราก็ถ้าเราจะอีโวอ่ะกดอันนี้กดอันนี้ไอ้เหี้ยของฟาร์ม ตายโหงไม่เป็นไรเดี๋ยวให้คุณนาราลาไปแบกสักพักขาไม่ได้ร้องไห้อ่ะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเคจะปลดล็อกเส้นทางอ่ะเคมีแค่4ตัวก็พอใช่ไหมเนี่ยแบบนี้เคก็จะถูกไหมหรือเคต้องไปหามาอีกตัวหนึ่ง
มันตัวละ
เคก็จะถูกไหมวะคุณวิโด เคต้องมี4ตัวไม่ใช่มี5ใช่ไหม
สี่สี่แล้ว
โอเคไปจบคลิปเป็นไทยแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบ
ก็เผื่อ
เผื่อคนอย่างเคไม่เผื่อหรอกแต่ถ้าเคแห้วเมื่อไหร่เดี๋ยวก็น่าจะมีคนมาคอมเมนต์เองแหละ <laughs> ว่าแบบไอ้เหี้ยมึงต้องเปิด5ตัวนะแต่อี5ไม่รู้แต่ว่าเครู้สึกว่าตอนนี้เควินละ ไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้มาลงด่านฟาร์มของคุณนิโอลาโชว์หรือเปล่านะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย